เอาไม่เห็นเอาลงเอากู้ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ขึ้นมา เอารักไงไม่ต้องเอาขึ้นก็ได้ ยกขึ้นแค่ไม่ต้องเอาขึ้นเออไม่ต้องเออไว้ฮะละ ยกขึ้นมาว่างตรงนี้
ตายบ่ตัวหนึ่ง
ว้าว้
อู
ป้า
มาลิมาลิดูมาลิดู
อู้
มาลิมาลิดูดูดู
ลิ
<laughs>
<laughs>
แม่ บาดนี้เพื่อนเสียวเนี่ย
โอ้ย
ต้องมาเฟีย ปาดมีแต่ตัวใหญ่ๆปาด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 
ตัวที่ดีแต่พวก เออ ไม่ต้องเลยเหรอ
เอาไปเทศให้ฟัง
มาเด้อเพื่อนได้ปลาดุกมานี่
อ้าวนี่ปลา
จักโล
นี่ปลา
ประมาณ
ปลาป้อม ยี่นี่ติ ก็ต้องหาขึ้น
หาขึ้นเนาะ
ใจก็หาคนนั้น
หาแล้วขึ้น โทรบอกไม่คืนเดี๋ยวนี้
ยกขึ้นดูตะกบ
เออบอกแม่คืนพูดสิมีพ่อนำอีกบ่
แล้วสิมาเอาอีกแล้วสิมาเอาเองจิ
บ่ไปส่งร้านมันแรงพุ่นละไปส่งป้า
อื
ดเป็นสิบพุ่นละล่ะ
ไปเทศเลย
ม
สิบเลยล่ะนี่ เอาไปเทใส่น้ำบ่มแต่ใส่แต่เหิงล่ะนี่
เทเบิ้งเทเบิ้ง แบบมะลิไปเบิ้ง
ไปเบิ่งพี่กบเทบัดนี้
เป็นป่าธรรมชาติใส่ได้จังซี่เนาะ
เอายังว่า
ผมเดี๋ยวจะพ่อไทยน้ำ
แต่ป่าเฮามันไข่ๆมันอันนี้ออกเป็นป่าธรรมชาติมันแซ่บ
ตาที่เอาที่ เดี๋ยวมาละมาลิ
จะตายสนบ่นี่
ขาสั่น
มาละมาลิมาละ มาละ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 เปิดตะบกเปิดค่อยๆเด้อ
มาถ่ายคลิปตอนนั้นเกิดนะ
น้ำมันก็หน่อยเอาซ้ำนี่เหรอ
มาละมาละ มาละ
เอานั่นลงเห็นหยังนั่น จ้าตัวกัน
ไอ้เอาลงโยนลงน้ำใช่ไหม
เอ๊ะ
เป็นแย่งใจ
เดี๋ยวยังชอบเอามัดมัดมัด ไม่ได้ใส่เงี้ยแต่กะวันอันนี้ไว้ใกล้ๆเอา
ใช่ย่าอย่างเดียวนี่บ่
ฮะ แต่ย่าเนี่ยเอาไว้ในนี้ให้ปลาตะเพียนกิน
บ่